สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้ในเกม Minecraft เนาะแล้วผมวันนี้เราทายวันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำระบบเหยียบบล็อกแล้วเราได้ของในสิ่งที่เราเหยียบนะครับผมหลักๆก็ประมาณนั้นเลยเนาะโอเคก็ก่อนที่จะไปชมเนี่ยก็ฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามผมด้วยเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจผมแล้วก็จำได้ให้ผมด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่าผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเคโดยวิธีการทำผมมันทำง่ายมากเลยเนาะถ้าเราผมเข้าไปที่ใช้ผมจากนั้นเนี่ยนะผมเราก็พิมพ์ slash give at p แล้วก็ตามด้วย command ขีดบล็อกแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ enter ไปเนาะแล้วก็เจอค่า command block มาแล้วนะจากนั้นเนี่ยผมให้เราหาพื้นที่ในการวาง command block นิดนึงซึ่งผมจะวางไว้สักตรงนี้ละกัน โดยวิธีการทำเนี่ยเราจะใช้คำสั่ง execute นะผมแล้วเข้ามาที่ command จากนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็ใช้เป็น execute as at e ไปเลยนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครอยากได้แบบไหนซึ่งก็แล้วแต่เลยซึ่งผมก็จะเอาแม่งทุกอย่างจะใส่เป็น at a ได้แล้วแต่แล้วก็ตามด้วย at s s นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็ผมก็ตามด้วย if นะครับผม if block นะครับ ขีดลบหนึ่งขีดเนี่ยมันอยู่ใต้ตีนเราเนี่ยมันเป็นในส่วนของตัว glass จริงหรือเปล่า เราก็จะให้ us as s แล้วก็ r เท่ากับ1ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการแยกคนอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ตามด้วย run นะครับผมตรงนี้ก็ตามด้วย give s s นะครับผมแล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัว block ที่เราได้ใส่ตัว if ไว้เนาะซึ่งตรงนี้เราใช้เป็น glass นะครับผมแล้วก็ตามด้วย1 0แบบนี้เลย โอเค ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะจากนั้นเนี่ยปรับเป็น repeater เอาไว้ active delay เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่เท่าไหร่ผมใส่แค่8แล้วกัน โอเค ก็เป็นอันเสร็จผมแต่ว่ามันจะ error เพราะว่าเราใส่ตัวเลข0ไปเนาะเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะปรับใหม่ครับผมเราจะไม่สามารถใส่ Data ไว้ตรง if ได้แล้วนะเออนี่ก็เป็นถือว่าเป็นข้อเสียมากๆเลยเนาะผมไม่ชอบเลย โอเค แล้วก็ลบออกไปครับผมนี่แบบนี้ โอเค แค่นี้ก็จะได้แล้ว ถ้าเราไม่ได้เหยียบมันก็จะไม่ขึ้นเลยประมาณนั้นเลย โอเค ประมาณนั้นนะครับ โอเคงั้น แต่ว่ามันจะมีตัว debug command แจ้งเตือนมันน่ารำคาญใช่ไหมล่ะ เราเข้ามาที่ช่องแชทตรงนี้เนี่ย แล้วก็พิมพ์ไปเลยผมว่า slash ผม game rule เนาะ แล้วก็ตามด้วย command block output นะครับผม แล้วก็ตามด้วย false เนาะ แบบนี้ผมก็จะทำการปิดตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าเฮ้ย พอปิดผมปิดไปแล้วมันก็ยังขึ้นตรงนี้อยู่ดี ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ debug command มันจะเป็นการบอกว่า command เนี่ยได้ process คำสั่งอะไรที่มันมีผลต่อเราไหมคำตอบก็คือมี เพราะว่าเราได้ทำการ give block เข้ามาดังนั้นเนี่ยวิธีการปิดครับผมให้เราเข้ามาที่ช่องแชทผมจากนั้นเนี่ย ตอนนี้ผมเราก็พิมพ์ผม slash game rule เหมือนเดิมเลยเนาะ จากนั้นเนี่ยตรงนี้ผมเราครับก็ใช้เป็นในส่วนของตัว send นะผมsend command feedback นะ feedback แล้วก็ตามด้วย false แบบนี้ครับผมปึ๊บแล้วก็ enter ไปทีนี้มันก็จะไม่ขึ้นแจ้งเตือนมาแล้วนะผมโอเค เมื่อพอทำบล็อกดินเสร็จแล้วเนี่ยเราว่าเราน่าจะทำบล็อกตัวอื่นอีกด้วยเนาะ เราเป็นบล็อกอะไรดี งั้นเดี๋ยวเราเอาเป็นบล็อกดินแล้วกันดินธรรมดา เราก็ก๊อปมาเลยครับผมcopy แล้วก็มา place ไว้ที่ตรงนี้ผมเป็นเชียนเอาไว้ทีแล้วก็ place ไปครับผมจากนั้นเนี่ยตรงนี้ก็แก้จาก glass เนี่ยเป็น dirt นะผมdirt แบบนี้นะครับ โอเค dirt แบบนี้ปุ๊บโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราลองขุดดินลงกันว่าจะได้ดินหรือเปล่าเห็นปะเราได้ดินนะผม ถ้าเกิดเราเหยียบหญ้าเราก็จะได้หญ้าเหยียบดินเราก็จะได้ดินอะไรประมาณนั้นเลย ก่อนจากกันเดี๋ยวขออนุญาตทำอีกสักบล็อกหนึ่งแล้วกันเอาเป็น sand นะผมแล้วก็ เชียนไว้ทีแล้วก็วางไปเนาะตัวนี้เนี่ยก็จะแก้เป็น sand นะผมSAND sand นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะแก้เป็น SAND เดี๋ยว EP หน้าเราจะมา ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำแบบสัก 20-30 บล็อกอะเราก็คงไม่แก้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะดังนั้น EP หน้าผมจะมาสอนใช้ ภาษา Python ในการช่วยให้เราเนี่ยสามารถเขียน command ได้เร็วขึ้นกันนะครับ โอเคก็รอติดตามได้เนาะนี่เมื่อเราเหยียบทรายก็จะได้ทรายแล้วแบบอะไรประมาณนั้นเลยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วขอบคุณทุกคนมากเนาะที่ติดตามรับชมผมไว้ก็เกิดยังไงเนี่ยถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากผมกดไลค์ติดตามผมด้วยนะโอเคเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายดูจบแล้วก็ฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปต่อไปกดไปได้เลยนะครับ